ที่จังหวัดยะลานะครับคุณผู้ชมฝนตกลงมาอย่างหนักทำให้พื้นที่เขตเทศบาลเมืองสเตงนอกน้ำท่วมพื้นที่ไปทั้งหมด 13 หมู่บ้านครับ ตอนนี้นับดูแล้วมีประชาชนได้รับผลกระทบไป 15,000 ครัวเรือนนะครับ เทศบาลเมืองสเตงนอกเองก็มีการตั้งศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินรับเรื่องราวร้องทุกข์ที่ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยสเตงนอก ในการนี้ก็มีการประสานการช่วยเหลือประชาชนในการอพยพไปยังที่ปลอดภัย ดูจากภาพแล้วน้ำท่วมหนักนะครับรถทุกชนิดตอนนี้ไม่สามารถแล่นผ่านได้นะครับเนื่องจากว่าระดับน้ำก็ยังเพิ่มสูงขึ้น ประกอบกับพื้นที่เทศบาลเมืองสเตงนอกก็เป็นพื้นที่ลุ่มนะครับแล้วก็รับน้ำจากบ้านใบตำบลบุดีนะครับก่อนจะไหลลงสู่บึงแม่เมาะนะครับแล้วก็ไหลลงสู่แม่น้ำปัตตานี ชาวบ้านที่นั่นนะครับบอกว่าปีนี้น้ำท่วมมากกว่าทุกปีที่ผ่านมาครับ พาไปดูที่ชุมชนผังเมือง4ในเขตเทศบาลนครยะลากันบ้างครับตอนนี้น้ำท่วมขยายวงกว้างนะครับประชาชนต้องเร่งอพยพสิ่งของขึ้นที่สูง ขณะที่ศูนย์ข้อมูลน้ำและภูมิอากาศแห่งชาติรายงานสถานการณ์ฝนสะสมจังหวัดยะลาในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาครับ คุณผู้ชมครับปรากฏว่ามีปริมาณน้ำฝนเนี่ยทะลุ 200 มิลลิเมตรเลยทีเดียว ทั้งนี้จังหวัดยะลาได้มีการแจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่เสี่ยงทั้ง 8 อำเภอให้เฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากน้ำล้นตลิ่ง แล้วก็ดินโคลนถล่มอย่างใกล้ชิดแล้ว ส่วนที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลาครับ ในภาพนี้คือนายสมัครนรภานายกเทศมนตรีตำบลทานน้ำทิพย์พร้อมด้วยนายอับดุลรามันคอแดะกำนันตำบลทานน้ำทิพย์นะครับลงไปดูพื้นที่ดินสไลด์ครับ ถนนทรุดตัวเป็นหลุมกว้างพื้นที่หมู่ 3 บ้านกาแปะซาลัง จุดนี้เป็นถนนเชื่อมต่อไปยังหมู่บ้าน 5 บ้าน ราโมงนะครับ ตำบลยะโรมหลังจากดินสไลด์เป็นเหวลึกนะครับกว่า 4 เมตรตอนนี้พื้นถนนเกือบขาดออกจากกันเป็นแนวยาว 15 เมตรครับใต้ถนนเนี่ยก็ยังมีโพรงลึกด้วยส่งผลกระทบต่อการสัญจรของประชาชนรถแน่นอนว่าแล่นผ่านไม่ได้นะครับ เบื้องต้นเจ้าหน้าที่หมวดทางหลวงยะรมนะครับได้ติดตั้งป้ายเตือนแล้วก็นำแผงจราจรไปกั้นเอาไว้ในจุดที่เกิดดินสไลด์ และนอกจากนี้ครับ ฝนที่ตกติดต่อกันทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากเข้าไปท่วมพื้นที่การเกษตรเป็นวงกว้าง ทำให้ตอนนี้กำชับให้เจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนนะครับเฝ้าระวังออกประกาศเตือนประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยให้เพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษครับเนื่องจากว่าฝนยังคงมีตกต่อเนื่องในบางพื้นที่ ไปดูที่ปัตตานีกันบ้างนะครับ ที่ปัตตานีนี้ฝนยังตกอยู่นะครับครอบคลุมทั่วทั้ง 12 อำเภอส่งผลให้น้ำในแม่น้ำปัตตานีและแม่น้ำสายบุรีมีปริมาณเพิ่มสูงขึ้น บางจุดนี้เอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมพื้นที่ลุ่มแล้วก็หลายพื้นที่น้ำท่วมเข้าบ้านเรือนชาวบ้านแล้ว แล้วก็มีประชาชนเนี่ยนะครับในบางพื้นที่ต้องมีการอพยพออกมาพักอาศัยอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยที่อำเภอจัดเอาไว้ให้ ซึ่งล่าสุดทางจังหวัดปัตตานีนะครับประกาศให้พื้นที่อำเภอมายอและก็อำเภอทุ่งยางแดงเป็นพื้นที่ประสบภัยพิบัติแล้วไปดูที่พื้นที่อำเภอมายอนะครับตอนนี้ได้รับผลกระทบไป7ตำบล25หมู่บ้าน 1,419 ครัวเรือน มีคนได้รับผลกระทบ 4,905 คนนะครับ ขณะที่อำเภอทุ่งยางแดงได้รับผลกระทบ4ตำบล20หมู่บ้าน520ครัวเรือน มีคนเดือดร้อน 2,114 คน โรงเรียนเอง6แห่งนะครับต้องหยุดทำการเรียนการสอน ขณะที่นางพาติเมาะสะดียามูผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีครับท่านลงพื้นที่ตำบลลางาอำเภอมายอไปตรวจเยี่ยมให้กำลังใจผู้ประสบภัย ขณะพื้นที่หมู่2หมู่3และก็หมู่5ตำบลลางาอำเภอมายอครับมีน้ำท่วมสูง ทหารหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่42นะครับเข้าไปช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการขนย้ายสิ่งของและก็นำประชาชนออกมาจากพื้นที่ได้อย่างปลอดภัยครับ